น้ำมันมะกอกครับน้ำมันมะกอก
Olive oil extra virgin in the Turkish kitchen for cooking. Also, you can drink it. No? And we have different kinds of jam with fig and rose. And we have Turkish honey with pistachios and walnut, hazelnut and dates here. And the apple tea, what you're doing is that one with sugar. You can drink it cold and you can drink it warm. In summer we drink it cold, in winter we drink it
อันนี้ไม่ใช่ชาแอปเปิ้ลใช่ไหม
warm. Instant.
ไม่ชาแล้วใส่ชงอย่างนี้เลยเหรอ
ชงได้เลยทั้งชงได้ทั้งร้อนทั้งเย็น
Instant. Sugar is inside.
เดี๋ยวผมอธิบายให้
And also we have the apple tea with no sugar.
No sugar.
Yeah. Well, that is, you must know.
มันละลายน้ำร้อนเหรอ
Yes, the same like pomegranate tea,
เข้าใจว่ามันเป็นซองนะ
instant with sugar. Huh?
เดี๋ยวผมอธิบายให้นะ
And also with no sugar.
ทีแรกเขาจะเล่นเป็นซอง
Okay? And the two classic tea in Turkey, one of them is the black tea, and another one is the Turkish coffee that is very, very strong. Okay? I will show you my favorite item from here, the olive oil for skincare, for face and for body.
ครีม
Yeah.
เดี๋ยวเดี๋ยวลอกเดี๋ยวลอกอย่าทาเยอะ
Six time หกครั้งนะครับ การสกัดสกัดเย็นนะ
หกครั้ง
Yes. For face and for body, and also we have the rose for the ivory here. I give you a little cup of your hand, you can try.
นี่คือน้ำหอมสกัดจากดอกไม้ล้วนๆเลยนะครับ
Olive oil for skin.
เห็นไหมครับ อันนี้สกัดจากดอกเดซี่ อันนี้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 แพงหน่อยนะครับ สามสิบ เหรียญนะ สกัดจากเกสรดอกไม้ล้วนๆแต่ที่ผมชอบคือน้ำมันแอปริคอต
You will try.
มันใหญ่มากมันพาดหลังเลยอ่ะ
แอปริคอตอันนี้อันนั้นสกัดจากดอกทิวลิปนะครับโอเค
มัน
เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
Okay. And then we have a special promotion for your group. When you buy five items with the same price, not different price, same price, the sixth one is free. You can see the prices on the wall on the yellow paper. The prices is in dollars and in euros. You can pay with liras, euros, credit card, does not matter. Okay? I my friend will show the pomegranate tea.
ชาทับทิมครับ
Please take your pomegranate tea.
รับชาทับทิมไหมครับ
มี
Hot pomegranate tea.
ที่เราจะซื้อ
สีสวยมาก
สวยสีแดง
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวรบกวน
ไม่หวาน
รบกวนหยิบให้แก้วนึงครับ
เอาเลย ทำไมอ่ะ
ไม่มีมือหยิบครับ <laughs> รบกวนหยิบให้แก้วหนึ่งครับ โอเค ขอบคุณครับ โอเค สอนไปเลยครับ โอเค
เดี๋ยว
ได้ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ โอเค รับชาทับทิมนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านผู้เกียรติครับเพื่อความรู้ของท่าน ด้านหน้านี้ทั้งหมดเลยที่เป็นก้อนลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่า Turkish Delight นี่คือขนมหวานซึ่งรับอารยธรรมของอาณาจักรออกโตมันมาเต็มๆ ตุรกีไม่มีเวลาอะไรมากนัก ในการเตรียมงานตอนเช้าในการทานกับกาแฟ เพราะว่าทุกประชาติรัฐนี้รบมาตลอด นี่ให้พลังงาน ให้ความสดชื่นมีถั่วมีแป้งเขาทานกับชา ให้พลังงานในฤดูหนาวในในในฤดูแห่งการนะครับเก็บเกี่ยวหลังเก็บเกี่ยวฤดูหนาวเนี่ยเขาทานเป็นของว่าง เขาก็จะเติมรสชาติต่างๆรสพิสตาชิโอนะครับรสถั่ว รสอ่าแมคคาเดเมียนะ hazelnut อันนี้ hazelnut รสมิ้นท์รสกุหลาบอะไรต่างๆเนี่ย นี่คือของหวานที่เขาเรียกว่า Turkish Delight ที่นี่เขาเรียกว่าประเทศนี้เขาใช้ชื่อว่า lokum นะ lokum แต่ทั่วไปตะวันตกรู้จัก Turkish Delight แถวที่สองนะครับ เริ่มจากขนมตุ๊บตับนะ ฮัลวา ฮัลวาทำจากถั่วมีช็อกโกแลตด้วยนะครับ และนี่คือเขาเรียกว่าบักลาวาเป็นโรตีชั้น นะโรตีชั้นแต่นี่มันจะแห้งหน่อยที่เราทานจะสด อันนี้ก็คือ อ่าโลคุมเหมือนกัน Turkish เป็นเป็นเป็นถั่ว ชุบด้วยช็อกโกแลต
ก็จำไว้
อันนี้ก็เป็นฮันวาชุบช็อกโกแลต
ถ้าอร่อยซื้อ
แต่ที่สำคัญนะครับ คนตุรกีเนี่ย
มันหวานแล้วไม่อยากกิน
เวลาเขาเดินเข้ามาที่นี่เนี่ยนะฮะ ผมจะบอกให้เขาจะหยิบอะไรก่อน
เนี่ยมีถั่ว
เขาจะหยิบของแพงก็คือ ไอเนี่ยไอวอลนัทเนี่ยแล้วยัดเข้าไปในลูกมะเดื่อ ไอนี่แหละเขาจะหยิบเข้าปากก่อนครับ ไอ้นี่คือลูกมะเดื่อ
อันนี้คือการสาธิตนะการสาธิต
นะครับ ลูกมะเดื่อ มะเดื่อแห้งนะครับ
ไม่ใช่จริงนี่สาธิต
นี่คืออะไรครับ นี่คือแอปริคอตแอปริคอตทำไมมีสองสี สีหนึ่ง
มันมีถั่วไง
อ่อน สิ่งนี้เขาต้อนรับท่านบนเครื่องบินเลยนะ
อืม
นี่แอปริคอต มันจะมาเป็นพวงเลยต้นมันเนี่ย แต่นี่เขาตากแดดตากในร่มจะสีอ่อน ตากแดดจะหวานหน่อย ได้สีเข้ม บางคนชอบหวานเขาเอาตากแดดเนี่ยเข้ม นี่ พิสมานิเย่สายไหมบ้านเรา มีคนถามว่าโรตีสายไหมมาจากประเทศอะไรบอกได้เลยตุรกี นี่คือสายไหม
แม่ว่าหนูอิ่มแล้วมั้งลูกทำไม
เขาเรียกพิสมานิเย่นี่คือลูกหม่อน
อันนี้ลูก มะกอกอ่ะอันเนี้ย
นี่คือนี่คือองุ่นนะครับองุ่น
เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย
องุ่นดำ
องุ่นอ๋อองุ่นดำ
ลูกเกดนั่นเอง
อืม
นะครับ บางท่านถามว่าสิ่งที่มีค่าที่นี่คืออะไร เริ่มไปนะครับจากนี่ครับชาทับทิม อันนี้มีน้ำตาลเป็น instant ชงได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ และอันนี้ไม่มีน้ำตาล no sugar ไม่มีน้ำตาล
แล้วแต่ memory ของเราครับ
ส่วนใหญ่จะชงน้ำร้อนนะครับ
โอ้ผมมีสิบหกสักสามแผ่นนะ
แล้วเติมความหวานเติม อาจจะเป็นน้ำใบตรงใบเตยอะไรผสมน้ำตะไคร้ลงไปก็แปลกดีเหมือนกัน
ก็ก็ถ่าย น่าจะ cover ทั้งคลิปได้แต่ว่า
นะครับ เวลาไปทำบุญ
แล้วแต่ว่าจะถ่ายเป็นก้อน
ทำน้ำปานะให้พระให้
แล้วไปตัดต่อหรือว่า
เจ้านะใช้ได้ นะบางท่านชอบทำบุญ
อัปโหลดได้เลยอะไรเงี้ยครับ
นะครับ นี่ก็คือชาแอ็บเปิ้ล ชงได้ร้อนน้ำเย็นได้ อันนี้ อันนี้ไม่มีน้ำตาล อันนี้มีน้ำตาล ถัดมาครับ นี่สำคัญมาก อันนี้คือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นนะฮะ ถ้าใช้หุงต้มเนี่ยเขาสกัดสองครั้ง เขาใช้ความร้อนสกัดออกมา ใช้ทำอาหารใช้กิน อันนี้ใช้ทาผิว ตั้งแต่ทารกเลย เด็กเด็กแรกเกิด ผิวแห้งผิวอะไรต่างๆเนี่ยเขาใช้อย่างนี้ทาผิว นี่น้ำมันมะกอกหกครั้งในการสกัดเย็น และน้ำมันต่างๆเนี่ยที่คนไทยชอบมากเลยนะครับ
เอาเข้าไปเลยลูกเข้าไปเลย หยิบเอาเลย
ปีที่แล้วเขานำมาก็คือน้ำมันที่สกัดจากดอกไม้อย่างเนี้ยดอกทิวลิปหอมมาก ตามนี่ดอกทิวลิปครับหอมไหม นี่ดอกทิวลิปนะ หอมดอกทิวลิปสกัดจากดอกทิวลิปเป็นร้อยๆดอกนะครับ นี่คือกลิ่นดอกทิวลิป
เอาคนละนิด เอาช็อกโกแลตเปาอร่อยว่ะ
เห็นไหมครับ ติดทนนาน
ช็อกโกแลตเปาอร่อย
นะครับ นี่คือส่วนของน้ำมันมะกอกและน้ำมันจากดอกไม้นี่ก็คือมีแชมพูมีอะไรต่างๆนะครับสระผมนะครับ
อันนี้คืออะไร อันนี้อร่อย
ด้านนี้ครับบางท่านสนใจว่ามันคืออะไรตัวนี้
อันไหนอร่อย ถั่วใช่ไหม
เบียบุส นี่คือ ไวอาก้าพื้นเมือง
โอ้โห
โอ้ดูตั้งนาน
ขวดขวดก็บอก
ตัวตัวนี้เขาเบียบุส
กูนึกแล้ว
เบียบุสภาษาอังกฤษเรียก God bless เบียขุดค้นพบในเมืองเอเฟซุส เขานำไปใส่แล้วมีส่วนผสมน้ำผึ้งแล้วก็แล้วก็สมุนไพรนิดหน่อย ใช้ทานวันละช้อนชา
มันคือตัวนี้ฮะ
ถ้าจะมีแรงนี่คือชาวบ้านเขากินกัน ทั่วไป ก็มาเป็นขวดแล้วก็นี่คือน้ำมันที่ใช้ในน้ำมันมะกอกที่ใช้ในการทำอาหาร
ชอบ แนวไหน จัดไปนะฮะ
มะเดื่อก็มีและนี่ครับแยมนะครับแยมจากมะเดื่อบ้านเราไม่เคยเจอแน่นอนแยมทำจากดอกกุหลาบ ที่นี่ บางครั้งนี่ กุหลาบเนี่ยใช้ในมื้ออาหารเลยนะครับ
อันไหนอร่อยครับ อืมอันไหนอร่อย
คือแยม
อันนั้นอ๋อมีไส้ด้วย
เขาทาขนมปังกับดอกกุหลาบเลย นะ
ครับแอปริคอต
นะครับ ท่านใดซื้อสินค้าของเขาเนี่ยห้าชิ้นที่มีราคาเดียวกัน ซื้อหกให้ฟรี
ห้าแถมหนึ่ง
ห้าแถมหนึ่งในราคาเดียวกันนะครับบางท่านสนใจว่าไอ้หม้อนี่คืออะไร
ตัวที่อร่อยกว่า
นี่คือที่ชง กาแฟครับของตุรกี การชงกาแฟของตุรกีนั้นต้มน้ำร้อนให้เดือดเทไปทั้งผงเลยแน่นอนมันมีกากไม่ต้องกากคนตุรกีกินกาแฟแบบไม่กรองกากนะครับ แต่ว่าเวลาใส่ถ้วยเนี่ยนะครับใส่ถ้วย ต้องรอให้เขาตกตะกอนก่อน พอตกตะกอนก็จิบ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 ก็เต็มคอไปหมด ที่ที่กากจะไม่มี และบางครั้งในบางที่เนี่ยความมีเสน่ห์ของก็คือตำนานในการทำนายเขาคว่ำแก้วลง แล้วก็ดูลายของกาแฟแล้วก็ทำนายชะตาชีวิต บางคนที่ศึกษาเนี่ยแม่นมากด้วยนะ นะครับ มีสิ่งใดสนใจ
มีจะถามว่าตกลงร้านนี้ของใคร
ร้านนี้เป็นของเอกชนเป็นของชาวบ้าน แล้วเป็นเป็นเป็นคนที่เริ่มธุรกิจตรงนี้เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
แล้ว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 โรเบิร์ตที่พูดนี่เป็นเจ้าของหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ผมมาก่อนสนิทเมื่อก่อนผมไว้ผมยาวอย่างผู้ชายคนนั้นนะเพื่อนซีผมนะ
เหรอ
อันนั้นอันนั้นเป็นไอ้ my friend แต่ผมก็ตัดผมไง
แล้วสำหรับ